สวัสดีค่ะ ชาวธาตุน้ำทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราเช่นเคยนะคะ สวัสดีชาวสองด้วยเลยนะคะ คลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักของชาวธาตุน้ำในเดือนกุมภาพันธ์นะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นเดือนแห่งความรักนะคะ เป็นการเปิดแบบโดยรวมโดยกว้างแล้วก็ทั่วไปเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะไม่ตรงกับทุกคนนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ ถ้าพลังงานดีก็รับไปเนาะ มาดูกันเลยค่ะว่า พลังงานของชาวธาตุน้ำนะคะ เป็นอย่างไรบ้างก่อนหน้านี้จนถึงปัจจุบันนะคะ ไพ่อาจจะสลับกันได้นะคะ พลังงานของเขาแล้วก็ของคุณนะ ขอดูค่ะพลังงานของชาวธาตุน้ำค่ะ นกเปิดไพ่แบบศาสตร์ตะวันตกนะคะ แล้วก็ สามารถเช็คดวงส่วนตัวได้นะคะ ตาม ไอ ดี ไลน์ ที่นกให้ไว้นะคะ ด้านล่างคลิปนี้นะ มาดูกันเลยค่ะ พลังงานของชาวธาตุน้ำนะคะ เป็นอย่างไรบ้างนะคะ Queen of Wands นะคะ Eight of Pentacles Knight of Pentacles The World Seven of Pentacles อืม เป็นแต่ไพ่เหรียญขึ้นมาค่อนข้างเด่นนะคะ อ่า ตัวคุณนะ ตัวคุณนกมองว่า ความสัมพันธ์ที่ผ่านมา อดีตที่ผ่านมาเนี่ย นกรู้สึกว่าความสัมพันธ์มันไปเรื่อยๆของมันเนาะ หรือว่าถึงจุดอิ่มตัวแล้วหรือเปล่า เหมือนกับอยู่ในช่วงของการคิดว่าความสัมพันธ์นี้มันยังจะไปต่อได้อยู่ไหมนะคะ หรือว่าคุณเจอกับความสัมพันธ์ที่ มีเรื่องของระยะทางนะคะ คุยกับ ต่างชาตินะคะ คนที่อยู่ห่างไกลกันก็ได้นะคะ เหมือนกับคุณอาจจะอยู่กับความสัมพันธ์ที่มันนิ่งมากๆอะค่ะ อยู่กับการรอคอยก็ได้นะคะ แล้วคุณก็คิดว่าเออความสัมพันธ์นี้มันยังจะเป็นไปได้ไหมนะคะ อืม คุณอาจจะพยายามนะคะที่จะสม่ำเสมอกับความสัมพันธ์นี้นะคะ คุณอาจจะรอคอยหรือว่ารอที่จะเจอกันก็ได้นะคะ บางท่านบางคนยังไม่ได้เจอกันนะคะ ถ้าคุยกับต่างชาติบางคนก็คือแบบ อาจจะยังไม่ได้เจอกันนะคะ ในตอนนี้ยังไม่ได้เจอตัวจริงกันเลยนะคะ หรือบางท่านบางคนเจอแล้วก็ยังรอคอยที่จะเจอกันอีกนะคะ เหมือนอยู่ห่างไกลกันน่ะ ต่างคนต่างทำงานนะคะ กล้องเหมือนไม่ค่อยชัดนะทุกคนว่าปะอ่ะ ขอดู ตัวคุณเองก็เหมือนกับว่า ทำอะไรไม่ได้เนาะ ก็เลยหันมาสนใจเรื่องงานเรื่องเงินของคุณนะคะ อขอดูพลังงานของเขาหน่อยนะคะ คนที่ชาวธาตุน้ำ ดิวด้วยคุยด้วยนะคะ อันนี้ไพ่ไม่มีความหมายนะคะ เป็นไพ่ปก เป็นปกของไพ่ผู้ผิดมา ตัวเขานะคะ เหมือนตัวเขาก็มีการตัดสินใจอะไรบางอย่างเหมือนกันนะคะ เหมือนจะต้องเลือกคนที่เขารู้สึกดีที่สุดใช่ที่สุดนะคะ แล้วก็จะเดินหน้าต่อกับคนคนนั้นนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ เป็นคนที่มีคนเข้าหาค่อนข้างมากมาย มีตัวเลือกเยอะนะ พลังงานของเขาเหมือนเขามีการชั่งใจนะคะว่าเขารู้สึกดีกับใคร ใครคือคนที่เขาอยากจะสานต่อในความสัมพันธ์นะคะ เขาอาจจะเป็นนั่นแหละชาวต่างชาติ ชาวราศีเมษนะคะ ชาวกรกฎ ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนนะคะ ชาวธาตุลมนะคะ มิถุนตุลกุมนะ ตัวเขามีพลังงานของการตัดสินใจค่ะ แล้วตอนนี้เขาน่าจะตัดสินใจแล้วแหละนะคะ ที่จะไปต่อกับคนที่เขารู้สึกว่าใช่นะคะ อืม เป็นคนในเครื่องแบบก็ได้นะคะ คนคนนี้เป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูก็ได้นะ มาดูกันค่ะว่า คือเขาอยากจะจริงจัง อยากจะชัดเจน อยากจะตัดสินใจที่จะเดินหน้าต่ออย่างในรูปแบบที่มัน ที่มันจริงจังแล้วอะนะคะ ขอดูนะคะว่าเขารู้สึกอย่างไรกับชาวธาตุน้ำนะคะ The Star ค่ะ เห็นไหม คุณ คุณเป็นคนสำคัญสำหรับเขานะคะ เขาค่อนข้างคาดหวังกับความสัมพันธ์นี้นะ เขามองว่าคุณเป็นคนมีเสน่ห์ เป็นคนโดดเด่นนะคะ อ่า แล้วก็หนึ่งไม้นะคะ นกมองว่าคุณคือโอกาสที่ดีนะคะ ที่เข้ามาในความสัมพันธ์นะคะ อืม เนี่ย ถ้าตัวคุณเนี่ยค่ะ มีการเลิกรากันไปแล้วนะคะ นกมองว่าตอนนี้เขาอยากกลับมาหาคุณนะคะ อืม หรือมีประเด็นกันไปนะ เพราะว่าขึ้นห้าดาบอาจจะมีปัญหากันแหละ ตอนนี้เขาอาจจะตัดสินใจได้แล้วนะคะว่าเขาน่าจะเลือกคุณนะคะ คนที่เข้ากับเขาได้ดีที่สุดน่าจะเป็นคุณนะ ขึ้น Strength นะคะ อาจจะเป็นชาวราศีสิงห์นะ หรือว่าคุณและเขามีความแตกต่างกันด้วยวัย ด้วยภาษาหรือว่าเชื้อชาตินะคะ อืม เขารู้สึกยังไงกับคุณ เขารู้สึกว่า คือความสัมพันธ์เนี่ยอาจจะมีการเงียบนิ่งกันไป แล้วเขาก็อาจจะมีคนเข้าหาเยอะ แต่สุดท้ายเขาน่าจะรู้แล้วว่า ต่อให้มีใครมากมายเข้ามาก็ยังคิดถึงคุณอยู่ คุณก็คือคนที่เขารู้สึกดีที่สุดอะค่ะ อืม ขอดูว่า ชาวธาตุน้ำคุณรู้สึกอย่างไรกับเขาคะ แปดถ้วยคุณหันหลังให้กับเขามานะคะคุณรู้สึกว่าอยู่แล้วไม่มีความหมายหรือคุณรู้สึกว่า มีความน้อยอกน้อยใจเหมือนกันนะคะหรือว่า เขามองคุณเป็นช้อยเป็นตัวเลือกนะคะเขามามาหายหายอะไรอย่างเงี้ยคุณก็เลยนิ่งไปนะคะ คุณได้แต่นิ่งนะคะแล้วก็ ไพ่ตกนะคะทุกคนคุณได้แต่นิ่งแล้วก็ส่องเขาแล้วก็ เหมือนก็อยากจะ move on ตัวเองอะค่ะแล้วก็ยังรู้สึกดีแต่คุณไม่ทำอะไรนะคะคุณยังรักเขาแหละแต่คุณเลือกที่จะนิ่งนะคะ คนที่คุณดิวด้วยอาจจะเป็นชาวราศีกันย์ชาวราศีเมถุนนี่เทรนขึ้นมาอีกแล้วนะคะคุณพยายามควบคุมตัวเองนะคะที่จะไม่ทำอะไรนะคะในความสัมพันธ์เพราะคุณรู้สึกว่า คุณไม่สำคัญกับเขาหรือคุณไม่สามารถที่จะเติมเต็มเขาได้หรือเปล่านะคะเขาอาจจะไม่สนใจคุณหรือว่าเขาอาจจะมีตัวเลือกเยอะช้อยเยอะนะคะคุณก็เลยรู้สึกว่า เขาอาจจะไม่เลือกเราหรือเขามองเราเป็นตัวเลือกนะคะคุณก็เลยถอยออกมาในความสัมพันธ์นะคะทั้งๆที่ยังรักและก็คิดถึงนะ คุณรู้สึกยังไงกับเขาอีกคะ สี่ดาบคุณก็นิ่งกับเขานะคะคุณก็เจ็บนะคะ คุณก็เจ็บหรือว่าคุณยอมหยุดความสัมพันธ์นี้ คุณอาจจะ จบ นะคะคิดว่าจบแล้วนะคะ ทั้งๆที่คุณก็ยังเสียดายความสัมพันธ์นี้ยังหวงแหนความสัมพันธ์นี้อยู่เหมือนคุณนิ่งไปเลยอะแต่การนิ่งของคุณคือคุณเจ็บมากๆนะคะชาวธาตุน้ำนะ เดี๋ยวดูหน้าไพ่นะ คือคุณก็เจ็บมากๆนะคะชาวธาตุน้ำ อ่ะมาดูกันนะคะว่าเขาจะทำยังไง เขาจะทำยังไง กับชาวธาตุน้ำต่อคะ เขาจะทำยังไงจะมีการเช็ค action ยังไงคะ อ่าจะช่วยนะคะ เขาน่าจะหาวิธีการอะไรบางอย่างที่จะเข้าหาคุณนะคะ พยายามกับคุณอีกครั้งหนึ่งอยากที่จะกลับมาปรับความเข้าใจกับชาวธาตุน้ำนะ อืม เขาส่องเขาดูคุณน่าดูนะคะตอนนี้ อาจจะสืบคุณส่องคุณนะคะ อยากให้คุณลดอีโก้ให้กับเขาอยากให้คุณ ตัดสินใจอีกครั้งอยากให้คุณให้โอกาสเขาอย่างเงี้ยค่ะบางท่านบางคนคุยกับชาวราศีตุลนะคะ พฤษภนะเขาอยากได้โอกาสจากคุณค่ะตอนนี้กำลังดูลาดเลา อ่ากำลังดูสถานการณ์นะคะจับตามองคุณแอบส่องแอบดูคุณเพื่อที่จะเข้าหาคุณค่ะหาวิธีการที่จะได้โอกาสจากคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าเขาบอกได้เขาอยากบอกอะไร นะคะ ชาวธาตุน้ำคะ เด็กถือถ้วย The World เนี่ยมีพลังงานของชาวต่างชาตินะคะ คือ เขานะคะอยากให้คุณให้โอกาสเขา เขารู้แล้วว่าเขาอ่ะเออคุณอ่ะสำคัญกับเขาขนาดไหน คุณเป็นคนที่ใช่และดีที่สุดสำหรับเขา เขารู้แล้วว่าคุณเนี่ยแหละคือคู่ชีวิตของเขา คนที่เขาอยากจะแต่งงานด้วยเนี่ยคือขึ้น The World กับสิบถ้วยนะคะ ไพ่ของคู่แท้ ไพ่ของ คู่ชีวิต คนที่อยากจะอยู่ด้วยตลอดชีวิตอะไรอย่างเงี้ยนะ นี่คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกชาว ธาตุน้ำนะคะ แล้วชาวธาตุน้ำอยากจะบอกอะไรเขาคะ ถ้าคุณบอกได้ อ่ะเผื่อเขามาส่องชาวธาตุน้ำนะ เผื่อชาวส่อง อ่า คุณอยากจะบอกว่าคุณก็ยังรักและคิดถึงเขาแหละนะคะ The Fool แต่คุณก็ กลับมารักตัวเองแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ กลับมารักตัวเอง คุณไม่ได้อยากได้ความสัมพันธ์ที่ เอ่อ ความสัมพันธ์แบบที่แบบว่าไปเรื่อยๆแล้วมันไม่มีสถานะไม่ชัดเจนนะคะ รักกันไปวันๆอะไรอย่างเงี้ย จริงๆคุณยังอยากที่จะกลับไปคืนดีกับเขานะคะ คุณยังคิดถึงเขาค่ะ สิ่งที่คุณอยากจะบอก บางท่านบางคนเป็นรักต่างวัยนะ อ่า เด็กดาบ แต่คุณน่ะก็ต้องรักตัวเองนะคะ คุณหันกลับมารักตัวเองแล้ว คุณ คุณรู้สึกไม่ไว้วางใจเขา ไม่รู้ว่าตัวเขาจะมาทำร้ายคุณอีกไหมนะคะ ขึ้นสามดาบ หรือว่าคุณจะ คบซ้อนอีกไหม หรือมาทำให้คุณเจ็บอีกไหมอย่างเงี้ยค่ะนะ อันนี้คือสิ่งที่ชาวธาตุน้ำนะ อยากจะบอกเขา อ่า ใช่สิ คือชาวธาตุน้ำ อันนี้คือชาวธาตุน้ำอยากจะบอกเขานะ อืม คือคุณน่ะกลัวว่าเขาจะมาทำร้ายคุณอีก ทั้งๆที่คุณก็ยังคิดถึง ยังผูกพันกับเขาอยู่ นะคะ แต่ถ้าความสัมพันธ์เนี้ยนะ ไม่มีสถานะดูเลื่อนลอยนะคะ ดูเลื่อนลอย อ่า แล้วก็แบบดูแบบว่าไม่ชัดเจนอะไรอย่างเงี้ย คุณก็อยู่คนเดียวดีกว่านะคะ สิ่งที่ชาวธาตุน้ำอยากจะบอกนะคะ มาดูกันค่ะว่าแนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ จะเป็นยังไงต่อไปนะ แนวโน้มความสัมพันธ์คุณและเขาค่ะ สองเหรียญ เขาจะกลับมานะคะ ชาวธาตุน้ำนะ สี่เหรียญ เขายังไม่ปล่อยคุณไปแน่นอนค่ะ เขาจะมาง้อคุณ ง้อให้สุดค่ะ ไม่อยากเสียคุณไป ตอนนี้คือรู้สึกเสียดายนะคะ อ่า อยากจะจริงจัง อยากจะสานต่อกับคุณขึ้นมานะคะ ที่นกเห็นเนี่ย อืม ใคร ใครก็ไม่ใช่เท่าคุณนะคะ ต่อให้มีใครเข้ามา เขาก็รู้สึก ไม่ใช่อ่ะ ไม่เหมือนคุณอ่ะ คือเขาจะมีการ take action เกิดขึ้นแล้วนะคะ จะมาง้อคุณค่ะ เขาไม่อยากที่จะเสียคุณไปจริงๆนะคะ คนคนนี้นะ อืม อันนี้ก็คือแนวโน้มความสัมพันธ์ของชาวธาตุน้ำนะคะ ทีนี้เดี๋ยวนกขอเก็บก่อนนะคะ ขอ อ่ะขอดู ขอดูไพ่ ไพ่อยากแนะนำตอนนี้ดีกว่าไพ่อยากแนะนำอะไรชาวธาตุน้ำก่อนนะคะก่อนจบ <laughs> เดี๋ยวจะไปดูคนโสดกันต่อนะ อยากแนะนำอะไรบ้างคะ เด็กถือเหรียญนะคะหนึ่งไม้ ถ้าคุณยังรู้สึกดีต่อเขาไพ่บอกว่าให้โอกาสเขาได้นะคุณคนนี้อืม ให้โอกาสได้นะคะมองว่า ถ้าคุณให้โอกาสเขาเขาจะพยายามกับความสัมพันธ์นี้มากกว่าเดิมแน่นอนนะคะขึ้นสิบไม้เนี่ย นะเนี่ยสามถ้วยนะคะก็มีเกณฑ์นะคะที่จะ ความสัมพันธ์นี้มันจะมีความสุขมากขึ้นนะคุณมีเกณฑ์ที่จะสมหวังกับความสัมพันธ์นี้นะคะขึ้นสามถ้วยนะถ้าก่อนหน้านี้นะคะคุณอาจจะตามเขาคุณอาจจะเหนื่อยในความสัมพันธ์นะคะทำงานหนักในความสัมพันธ์ การที่เขามาขอโอกาสจากคุณแล้วคุณให้ในครั้งนี้นกมองว่าเขาจะ เป็นคนกระทำสิ่งสิ่งนั้นนะคะสิ่งที่คุณเคยทำในความสัมพันธ์นะ ก็คืออาจจะ มีแนวโน้มที่ดีนะคะไพ่บอกอย่างนี้ขึ้นสามถ้วยนะคะ โอเคจบไปแล้วนะคะสำหรับชาวธาตุน้ำเรามาดูคนโสดกันบ้างคนโสด คุณเป็นอย่างไรบ้างคะชาวธาตุน้ำ ชาวธาตุน้ำคนโสดนะคะ อ่าคนโสดก็อาจจะมีคนมาชอบมาจีบคุณนะคะแต่คุณอาจจะไม่ถูกใจหรือเปล่านะคะ อ่าหรือมีคนเข้ามาเยอะแหละแต่ก็ยัง ยังไม่ถูกใจนะคะ สามเหรียญก็คุยแหละแต่ยังไม่เจอคนที่ใช่นะคะคนโสดนะ อาจจะมีเด็กเข้าหาคุณด้วยนะคะขอดูว่า ขอดูว่าความรักของคนโสดชาวธาตุน้ำจะเป็นยังไงอีกคะ อ่าคุณโฟกัสงานนะคะคุณรอเจอคนที่ใช่นะคะหรือคุณยังรอคนเก่าอยู่ก็ได้นะคะที่คุณยังไม่เปิดรับนะคะไม่ไม่ไม่เปิดรับคนใหม่ๆหรือรู้สึกว่าคนใหม่ๆยังไม่ใช่นะคะ หรือคุณอยู่ในช่วงของการ move on นะคะปลดปล่อยตัวเองออกจากความรู้สึกเดิมๆความสัมพันธ์เก่าๆอยู่ก็ได้นะคะแล้วคุณรอเจอคนที่ใช่เท่านั้นนะคะ ถ้าไม่ใช่คุณก็ไม่คบไม่คุยอะไรเท่าไหร่นะคะไม่อยากจะเสียเวลาอย่างนี้เลยนะคะสำหรับชาวคนโสดชาวธาตุน้ำนะอ่าคุณโฟกัสงานค่ะ อ่าดู Wheel of Fortune นะคะ คือคุณอาจจะต้องใช้เวลาในการ move on อยู่นะคะในช่วงนี้ใครเข้ามาก็อาจจะยังรู้สึกเบื่อหน่ายนะคะรู้สึกยัง ไม่อยากคุยกับใครยังอยากอยู่คนเดียวยังอยากที่จะใช้เวลาในการ move on นะคะ ผ่านพ้นช่วงของความรู้สึกแย่ๆให้ผ่านพ้นไปได้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะขอดูแล้ว แนวโน้มคนโสดเป็นอย่างไรอีกคะ The Hermit เหมือนคุณ สองถ้วย หกเหรียญ อืม ถ้าคุณ move on ได้แล้วนะคะ คนโสดคุณมีเกณฑ์ที่จะได้ศึกษาเรียนรู้ใครสักคนหนึ่งอยู่นะคะ อ่า คุณจะเจอคนรักคนที่ใช่ของคุณนะ แล้วก็ความรักของคุณจะเท่าเทียมกันนะคะ นกรู้สึกว่าอย่างนั้น จะมีการให้การรับในความสัมพันธ์ ในรูปแบบที่เท่าเทียมกัน คุณมีเกณฑ์ที่จะ ถ้าคุณทำใจได้แล้วนะ move on ได้แล้ว คุณมีเกณฑ์ที่จะเจอคนที่ใช่นะ เป็นคนที่เด็กกว่าคุณนะคะ อ่า เขาจะดูแลคุณ support คุณดีมาก ต่อให้ชีวิตคุณดีแค่ไหนแล้วก็ตามนะคะ แต่เขาก็จะยังเข้ามาสนับสนุนคุณนะคะ อาจจะเข้ามา support คุณในเรื่องของความรู้สึกก็ได้นะคะ คุณอาจจะเจอกับคนที่เด็กกว่าคุณเป็นชาวธาตุดินนะคะ พฤษภกันมังกรหรือชาวธาตุไฟก็ได้นะคะ เมษสิงห์ธนู หรืออาจจะเข้ามาพร้อมกันเลยก็ได้นะ ให้คุณเลือกนะคะ แต่มีคนที่ใช่ คนที่เป็นคู่ของคุณอยู่ในนั้นแน่นอนนะ จะมีคนที่เข้ามาเหมือนแบบ เข้ามาเติมเต็มให้คุณได้นะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับชาวธาตุน้ำนะคะ กรกฎพิจิกมีนนะคะ สามราศีนี้จะอยู่ในชาวธาตุน้ำนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ เจอกับความรักที่ดีแล้วก็คู่ควรค่ะ เจอกับคู่ของคุณเร็วๆนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปค่ะ สวัสดีค่ะ